สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับผมรถสวยอันดับที่1ครับวันนี้อยู่กับม่อนนะครับผมและ Suzuki Ciaz นะครับผม 1.2 GL ปี 2020 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถที่มาใหม่เลยนะครับผมในโชว์รูมของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมนะครับผมจะพาไปดูนะครับผมที่ละจุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเดินดูโดยรอบก่อนนะครับผมคันนี้เป็นรถบอดี้สีขาวนะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับผมสีขาวแล้วก็จะมีสีดำตัดนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมสภาพภายนอกนะครับผม ไม่มีรอยบุบเลยรอยชนเลยนะครับอันนี้ถือว่า รถสภาพดูดีมากๆครับ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไฟหน้านะครับผมเป็นแบบ LED projector นะครับผมทั้งไฟสูงและไฟหรี่นะครับผมสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับผมมีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับผมตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมตัวกระจังหน้าครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมพร้อมสัญลักษณ์นะครับผมตัวโครเมียมนะครับผมตัว S นะครับผมก็ย่อมาจาก Suzuki นะครับโอเคเดี๋ยวให้ตามมาดูตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ทางด้านแก้มนะครับตัวล้อนะเป็นแบบล้อแม็กครับขนาดยางของคันนี้ก็จะเป็นนะครับผม 185/65 นะครับผมก็จะเป็นขนาดล้อ 15 นะครับอันนี้ก็มีการตกแต่งเดี๋ยวผมขออนุญาตดูยางนิดนึงครับยางปี 2020 นะครับผมอันนี้ก็เป็นยางใหม่เลยดอกยางนะครับผมยังอยู่นะครับผมแง่งประดุดก็ยังมีอยู่นะครับผมอันนี้ สำหรับตัวภายในของคันนี้นะครับผมเป็นสีดำนะครับผม ถือว่าดูดีมากๆเลยครับนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะดูภายในเดี๋ยวเราดูด้านหลังก่อนนะครับผม ด้านหลังนะครับผมสำหรับตัว Suzuki Ciaz คันนี้นะครับผมด้านหลังมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมสัมภาระสามารถเก็บท้ายรถได้ 565 ลิตรนะครับผมโดยประมาณนะครับ ความเดิมนะครับผมด้านหลังนะครับผมตัวเม็ดอาร์คนะครับผมรอยพับนะครับ สภาพถือว่าสวยมากนะครับไม่มีรอยชนด้านหลังมาเลยนะครับตัวคานนะครับผมอันนี้น็อตก็เป็นแบบเดิมเลยนะครับตัวไฟนะครับผมจะคาดตั้งแต่ด้านข้างนะครับผมไปจนถึง ฝั่งตรงฝากระโปรงท้ายเลยนะครับมีไฟเบรกนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ไฟถอยด้านหลังครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับในปี 2020 นะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยปี 2022 แล้วนะครับผมก็ควรจะมีนะครับผมตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้ยังไม่มีนะครับก็มีระบบนิรภัยนะครับ มาให้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูด้านในของ Suzuki Ciaz คันนี้กันบ้างนะครับผมด้านในสีดำอย่างที่ผมบอกนะครับผมดีไซน์ค่อนข้างที่จะหรูสปอร์ตมากๆนะครับการจับการเปิดประตูถือว่าโอเคเลยนะครับผมกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงครับ อันนี้สามารถ กดสตาร์ทได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์หรือเหยียบเบรกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power พร้อม SIS airbag นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะครับก็แอบค่อนข้างที่จะเสียดายนิดนึงเนาะแล้วก็สำหรับตัวเลขไมล์คันนี้ครับปีประมาณ1ปีที่ใช้มาครับ 21,326 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับอันนี้ล่าสุดที่มีการขับไปก็ตัวเซต A ก็แค่168 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมีการบอกอุณหภูมินะครับผมตัวเลขไมล์ก็เป็นแบบ จอนะครับผมอนาล็อกนะครับผมเป็นหน้าปัดนะครับมีดิจิตอลตรงกลางนะครับผมเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวด้านบนนะครับผมคอนโซลตัวนี้เนี่ยคอนโซลเขาทำออกมาถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมมีนูนเล็กน้อยแล้วก็เรียบไปเลยนะครับผมเรียบไปเลยนะครับมีตัวระบายอากาศด้านบนตรงนี้นะครับผมสำหรับ พวกตัวกระจกนั่นเองนะครับแล้วก็มี SIS Airbag อีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับตัวผู้โดยสารนั่นเองนะครับมาตัว center กลางกันบ้างครับไฟขอทางนะครับผม กดใช้งานง่ายครับแอร์ช่องใหญ่ทั้งหมด4ช่องด้านหน้านะครับผมก็ถือว่าให้ความเย็นนะครับผม สม่ำเสมอนะครับผม ตัวนี้ครับเป็นน่าจะเป็นในส่วนของตัวสไตล์รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวลองฟังลำโพงดูครับลำโพง นะครับผมสำหรับตัวนี้ลำโพงคู่หน้า2คู่หลัง2นะครับ เสียงชัดเจนนะครับผมสำหรับตัวแอร์ครับเป็นแบบ manual นะครับผมมือหมุนนั่นเองครับก็ใช้งานง่ายครับ น้ำยานะครับผมพัดลมนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ที่จะออกนั่นเองครับอันนี้ก็ง่ายนะครับผม สำหรับตัวเกียร์ครับ manual 5 speed 1เกียร์ถอยนะครับผมอันนี้ก็ให้กำลังขับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเบรกมือนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูตัวเบาะกันบ้างครับสำหรับตัวเบาะครับคันนี้นะครับผมมาในเบาะผ้าครับอันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ชั้นนะครับผม2 layer นะครับผม layer แรกเนี่ยเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับผมทรงกึ่ง bucket seat โอบรัดด้านข้างแล้วก็อีก1 layer ครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนกำมะหยี่นะครับแต่ว่าจะไม่ได้สูงหรือว่าหนาจนเกินไปครับช่วยในส่วนของตัวระบายอากาศนะครับผมโทนสีดำเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดในส่วนของตัวด้านหลังให้ดู สำหรับตัวด้านหลังครับด้านหลังพื้นที่ของ Ciaz เนี่ยผมลองนั่งนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยสำหรับคนขับเนี่ยผมปรับพอดีสำหรับผมนะด้านหลังเนี่ยถือว่าโอเคเลยผมเนี่ยเป็นคนที่สูงประมาณ175นะครับผมพื้นที่เกือบ 2-3 กำปั้นเลยนะครับผมพูดที่นั่งคนที่5โอ้โหอันนี้เหลือๆเลยนะครับอันนี้เหลือๆเลยผมนั่งแบบขอสบายๆนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแต่ว่าถ้ามี ผู้โดยสารอีก2คนเนี่ยก็อาจจะมีการเบียดขากันบ้างนะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะอันนี้ถือว่ากว้างเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีผู้นั่งคนที่5ก็เป็นที่รองแขนได้ครับ อันนี้เป็น ผ้านะครับผมเป็นผ้าแล้วก็มีในส่วนของตัวฟองน้ำนะครับฟองน้ำเลยนะครับอันนี้ผมจับให้ดูเลยนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับช่องเก็บของเขาจะค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับตัว CS นะครับด้านหลังเป็นพรมพร้อมไฟเบรก1ตัวแล้วก็มีไล่ฝ้ามาให้นะครับอันนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เนี่ยมีให้มาเกือบครบเลยครับอย่างที่ผมบอกครับขาดตัวเซ็นเซอร์ถอยนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับผมของคันนี้กันนะครับถือว่าสภาพนะครับผมไม่มีตัดต่อนะครับผมหรือว่าไม่มีการทำขึ้นมาแน่นอนครับเป็นรอยเดิมจากโรงงานเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ เอาแล้วผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของ Suzuki Ciaz นะครับผม 1.2 GL เอา อยู่นี่ ปกติแล้วจะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ น่าจะคล้ายๆแบบว่าพวก รถ Honda เนาะน่าจะใช่นะที่มีตัวเนี้ยนะครับ สำหรับตัวห้องเครื่องครับ อันนี้ก็สภาพอย่างที่ผมดูนะครับเดิมๆเลยนะครับ รอยจีนนะครับ ก็อันนี้กดลงไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับ กดลงไปคือลงมากอันนี้ผมกดเยอะไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เลยคัสซีนะครับอันนี้รอยน็อตนะครับ โอ้ไม่มีรอยขันเลยนะครับใสๆนะครับผมสีอยู่ถ้าปกติรอยขันก็จะมีเล็กน้อยนะครับฝากระโปรงเดิมปั๊มโรงงาน นะครับผมลงมาจากเลขคัสซีก็จะเป็นในส่วนของตัวคานนะครับน็อตนะครับผมด้านคานหน้านะครับผมโครงด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับอันนี้ไม่มีรอยแกะเลยตัวหมุดยังอยู่เนาะโอเคคานเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็รอยน็อตนะครับอันนี้ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้มีรอยขันนะครับสวยๆนะครับ อันนี้มีแผ่นกันร้อนมาให้ครับหมุดติดอยู่นะครับโอ้มีฝุ่นนะครับอันนี้ก็คือใช้งานนะครับผมรถใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็ก้านน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น่าจะยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับเพราะว่ารถเพิ่งมาใหม่ๆเลยไม่มีควันไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ สีแต้มสีนะครับน้ำมันเบรกนะครับผมพวก ABS นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตปีแบตแต่ผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับแต่ว่าแบตเนี่ยเราสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ อันนี้อาจจะต้องถอดดูนะครับน่าจะอยู่ทางด้านล่างนะครับสำหรับตัวปีแบตนะครับแต่ว่านี้เป็นแบตใหม่แน่นอนเพราะว่ารถเพิ่ง1 ปีเองนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวสภาพเครื่องโดยรวมนะครับผมของ Suzuki Ciaz 1.2 GL นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ ไม่ได้ดังมากนะครับ มีการเร่งนะครับผมบางครั้งนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยถือว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านนอกภายนอกนะครับผมด้านหลังไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บของหรือว่าภายในนะครับ อันนี้สภาพนะครับผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเปิดราคานะครับผมอยู่เพียงแค่ 389,900 บาทเท่านั้นเองครับผ่อนต่อเดือนนะครับผมประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดตามนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าทักไปใน Facebook นะครับผมแฟนเพจ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยอันดับที่ 1 ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมคันนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีการรับประกันนะครับผมเรามีการรับประกันให้กับลูกค้าสูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรเลยนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับ อันนี้ปี 22 รับประกันไปถึงโน่นเลยครับผมปี 32 นั่นเองนะครับ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้าใหม่เลยนะครับผมถ้าลูกค้ามาออกกับเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมระยะ 10,000 กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ให้กับลูกค้าไปฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนมาริโอ้มอเตอร์นะครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ